DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เปลี่ยนหัตถกรรมท้องถิ่นให้เป็นงานดีไซน์ร่วมสมัย เชื่อมโยงท้องถิ่นกับตลาดโลก ใน DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับสู่พอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้าครับ ถ้าพูดถึงนักออกแบบคนสำคัญที่มีส่วนผลักดันให้อุตสาหกรรมออกแบบร่วมสมัยของไทยนะครับ เติบโตในเวทีสากลและเป็นที่รู้จักในทั่วโลก คนจำงานดีไซน์ร่วมสมัยไทยได้หนึ่งในนั้นเราต้องพูดถึงหม่อมหลวงภาวินีสันติศิริครับ เจ้าของแบรนด์สินค้าดีไซน์ AYODHYA แต่วันนี้เราได้มาร่วมพูดคุยกับหม่อมหลวงภาวินีกันครับ เป็นบุคคลสำคัญของวงการออกแบบไทยเลยครับ แล้วก็เป็นคนที่นักออกแบบรุ่นใหม่นะให้ความเคารพนับถือ และก็ได้ทำประโยชน์ให้กับอุตสาหกรรมออกแบบไทยมากมายครับ ผมขออนุญาตเรียกพี่หนานะครับ สวัสดีครับพี่หนาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับหนึ่งในคุณูปการสำคัญที่ว่าคือการก่อตั้งสมาคมผู้ผลิตผลิตภัณฑ์แนวดีไซน์หรือ Design Object Association นะครับ อยากให้พี่หนาช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปความสำคัญของการก่อตั้งสมาคมนี้หน่อยครับ
คือ ตามจริงเนี่ย เราไม่ได้มีความคิดแบบนี้นะคะแต่ว่าการที่เราไปได้ไปมีโอกาสตอนนั้นเราได้ไปออกงานนะคะกับกรมส่งเสริมการส่งออกตอนนั้นเรียกว่าอย่างนี้นะคะชื่องานบิ๊กนะคะที่ศูนย์สิริกิติ์เป็นช่วงซึ่งบริษัท AYODHYA นี่จริงตั้งอยู่แล้วนะคะแล้วก็ปีนั้นเป็นปีที่เศรษฐกิจมีปัญหาต้มยำกุ้งนะคะก็เลยคิดว่าเดิมเนี่ยก็คือลูกค้าในประเทศก็มีปัญหาแล้วก็การส่งออกก็น่าจะโอเคมากกว่าเราก็ไปออกงานเนี่ยที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เนี่ยนะคะซึ่งปีนั้นเนี่ยเราก็ค้นพบว่ามีบริษัทดีไซเนอร์หลายๆบริษัทซึ่งดีไซน์ดีๆนะคะกระจัดกระจายกันอยู่ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เนี่ยในขณะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่สินค้ามีดีไซน์นี่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไปเนี่ยอย่างที่ไปจัดอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นจิวเวลรี่ปลอมข้างๆเป็นกระถาง ใส่ต้นไม้อีกข้างนึงก็เป็นสินค้าอะไรซึ่งมันไม่มีความเข้ากันเลยสักอย่างนึงนะคะก็เลยไปเดินคุยกับน้องๆทั้งหลายที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ยเราก็รวบรวมกันมาได้9บริษัทนะคะก็เลยบอกว่าถ้าคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกับกรมดูว่าเราขอพื้นที่เป็นของเราได้ไหมนะคะตอนนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากทางกรมนะคะก็เลยให้พื้นที่เราในปีถัดมาที่เราออกมาเนี่ยนะคะที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เหมือนกันปรากฏว่าก็ได้ผลดีมากก็เลยเป็นที่มาของการรวมกลุ่มนะคะเราไม่ได้เป็นสมาคมเราเป็นกลุ่มนะเบื้องต้นเพราะเป็นแค่9บริษัทนะคะแล้วก็ ในเวลาต่อมาเนี่ยก็คือเราก็จะมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงขณะนี้เนี่ยเราจดเป็นสมาคมได้เรียบร้อยนะคะเพราะว่ากรมเองเนี่ยก็จะมีสมาคมอยู่แล้วหลายๆสมาคมที่ก็จะเป็นพันธมิตรในการที่จะจัดงานนะคะก็จะเป็นลูกค้าของกรมแหละนะคะแล้วก็กรมจะได้ให้ความช่วยเหลือหรือว่าได้ความเห็นจากของเราเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรมก็เป็นสมาคม จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็มีสมาชิกเกือบ100 บริษัทค่ะ
ครับน่าสนใจจริงๆครับก็คือเป็น movement สำคัญของวงการออกแบบไทยเลยนะการก่อตั้งสมาคมขึ้นมานอกจากนี้เนี่ยทางพี่หน่ายเองก็ยังทำงานกับชาวบ้านในโครงการต่างๆคือส่งเสริมให้ชาวบ้านพัฒนาตัวงานหัตถกรรมพื้นบ้านอย่างเช่นโครงการอีสานทีสไตล์ช่วยเล่าถึงโปรเจกต์นี้ให้ฟังหน่อยครับ
คือโปรเจกต์นี้เนี่ยก็เกิดจากผู้ใหญ่ในกรมนะคะท่านก็บอกเนี่ยก็พัฒนากันมาเยอะแล้วนะทางภาคเหนือทางภาคอีสานเนี่ยทำไมเราไม่ลองดูนะคะมันก็เลยเป็นที่มาของโครงการนะคะว่าอีสานทีสไตล์ทางเจ้าหน้าที่กรมนะคะก็ได้ทำร่างเป็นโครงการขึ้นมาว่าอ้าวให้เราไปลอง work กับทางภาคอีสานสินะคะโดยมีตลาดชัดเจนแล้วว่าเราทำงานนี้เราไปแสดงงานที่ปารีสเลยนะคะอันนั้นคือโจทย์นะคะเอางานของอีสานไปสู่ปารีสได้ยังไงโดยเราก็จะแบ่งสินค้าเป็น3 category ก็คือจะมีของตกแต่งบ้านแฟชั่นแล้วก็จิวเวลรี่มันก็จะเป็น concept ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะเพื่อให้มีการผสมผสานในตัวสินค้านะคะแล้วก็ในลักษณะของตลาดด้วยนะคะเวลาออกไปแสดงเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนแรกก็คือเราก็ไปค้นหาก่อนว่าหมู่บ้านไหนพื้นที่ไหนที่มีศักยภาพนะคะเราก็ต้องหาต่างๆกันนะคะเพราะสินค้าเราจะเป็น3ประเภทแต่ส่วนใหญ่ในอีสานนี่ทำงานคืองานทอแล้วเสร็จแล้วก็จะมีบางหมู่บ้านนี้ก็จะผลิตเช่นตะกร้าเป็นหมู่บ้านเลยทำแต่กระติบเขาก็จะมีรูปแบบต่างกันนะตามลักษณะของตัววัสดุ ยกตัวอย่างอย่างทางคนที่ทำ จิวเวลรี่ก็จะเอา รูปแบบไปให้สานทำเป็น part นึงของกระเป๋า ทำวิธีสานใหม่รูปแบบใหม่ลองทดลองดูสินะคะเราก็ทำการทดลองดูว่าถ้าเราสานไม่ใช่กลมเนี้ยไม่ใช่เหลี่ยมเนี่ยทำได้ไหม ปรากฏว่าก็ทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รูปแบบที่เราทำมาเกิดจากฝีมือชาวบ้านแต่ว่าเราสื่อสารบนภาษาที่เป็นสากลนะคะสิ่งที่ดีไซเนอร์ช่วยเนี่ยคือว่าดีไซเนอร์เนี่ยเข้าไปเปลี่ยนเราก็จะเรียกกันว่าภาษานะของสมมุติอย่างกระติบเนี่ยถ้าเราเอากระติบเลยเนี่ยไปขายนะขายได้ไหมไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะว่าเป็นอะไรเลย อันนี้เราก็ต้องมาแปล นะคะว่าถ้าเราจะใช้คนที่ทำงานฝีมืออย่างเนี้ยไปในภาษาที่เขาเข้าใจไปถึงปุ๊บพูดภาษาเขาได้อย่างนี้คนก็เข้าใจว่าอ๋อมันคืออันนี้นะใช่ไหมคะแล้วมันก็สวยอย่างนี้นะแล้วมันก็แบบทำด้วยมือนะแล้วก็ทำจากหมู่บ้านอย่างนี้นี้นะอะไรเงี้ยนะคะซึ่งการที่เราทำออกไปอย่างนี้เนี่ยมันก็จะไปมีผลงานจัดแสดงตกปลายทางซึ่งมันก็เป็นการสร้างตลาดนะคะซึ่งคนก็จะรู้จักสินค้าที่มาจากประเทศไทยนะมาสู่ตลาดสากลเนี่ยในรูปลักษณ์ที่เป็นสากลนะคะ
อ๋อน่าสนใจมากเลยครับแต่คราวนี้ธุรกิจหลักๆของ AYODHYA เนี่ยคือหนึ่งก็คือส่งออกสินค้าดีไซน์แต่คราวนี้สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ทำให้การไปออกแฟร์ต่างประเทศเนี่ยมันเป็นไปได้ยากขึ้นทางแบรนด์เนี่ยได้ปรับตัวและมีแนวทางการทำงานยังไงบ้างครับ
คือ ของเราเนี่ยจะมีลูกค้าต่อเนื่องนะคะแต่นี้เนี่ยสิ่งซึ่งเราไปออกงานต่างประเทศไม่ได้กระทั่งในประเทศเราก็ออกไม่ได้นะคะเราก็จะมีวิธีการนะที่ผ่านมาในประเทศเนี่ยเราก็จะทำเซลล์รวมกลุ่มกันแล้วทำเซลล์นะคะแล้วก็แจ้งลูกค้าไป ซึ่งก็ได้ผลดีนะคะอีกอันนึงก็คือว่าอย่างงานพอถึงฤดูที่มันเป็นงานอย่างงานเมซองเนี่ยนะคะซึ่งเราเหมือนรอคอยเพราะว่ามันขั้นแรกมันก็แบบเหมือนว่าโอเคเลื่อนอีกทีนึงก็คือไม่จัดแล้วเป็นต้นพอไม่จัดปุ๊บเนี่ยเขาก็มีนโยบายออกมาเพราะว่าจริงๆแล้วฐานลูกค้าก็มีอยู่แล้วนะคะที่จะไปออกงานและลูกค้าที่เข้ามาซื้อของในงานเขามีทั้งสองทางเขาก็เลย create แพลตฟอร์มขึ้นมาให้นะคะซึ่งกรมเนี่ยก็เอามาขยายต่อให้เราก็โอเคลองทำดูปรากฏว่า ได้ feedback กลับมา ผิดคาดนะคะคนติดต่อเข้ามาตรึมเลยนะคะแต่ว่าเวลาติดต่อเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีถามราคาถามนู่นถามนี่ถามนั่นอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วก็เราก็จะเจอลูกค้าซึ่งเคยเจอเราออกงานอยู่กับกรมเนี่ยอยู่แล้วถามเคยสอบถามอยู่แล้วแบบเหมือนออเดอร์ก็เคยให้อยู่แล้วแต่ว่าหายไปไหนไม่รู้แต่พอแพลตฟอร์มเนี่ยออกมาแล้วเรายังอยู่แล้วก็ search เราเจอเขาสั่งไอ้ที่เขายังไม่สั่งเขาสั่งกลับมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ลูกค้าซึ่งเรามีสินค้าที่ตรงกับตลาดเขาเราก็ส่งไปขายอันนี้ก็คือผลจากที่เราได้ไปออกงานกับกรม
อืม
นะคะแล้วก็ผลจากที่เรารักษาคุณสมบัติที่ดีของเราไว้นะคะก็คือเราก็ไม่ย่อท้อเราก็ทำต่อไปแต่ว่าความดีอย่างในการที่เราทำด้วยมือเนี่ยเราจะขึ้นสินค้าเนี่ยคอลเลกชันหนึ่งเนี่ยเราแค่ขึ้นเป็นตัวอย่างสินค้าเราไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องจักรไม่ต้อง train คนใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่า investment ของเราในการที่จะทำต้นแบบเนี่ยมันไม่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถ create อะไรของเราไปได้เรื่อยๆโดยการลงทุนไม่ได้มาก นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นข้อดีของงานคราฟต์ นะคะก็มันก็ทำเป็นงานทดลองก็ได้นะคะก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะมาดูมาปรับสภาพของตัวเองนะคะว่าทำยังไงมันสินค้าเราที่จะผลิตง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพดีขึ้นรูปแบบพัฒนาให้มันขจัดข้อบกพร่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ว่าผู้ผลิตทั้งหลายก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะคือยังไงเนี่ยมันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าแหละเราถอยหลังไม่ได้นะก็ต้องก้าวไปข้างหน้าแต่นี้ถ้าเราหยุดเฉยๆเนี่ยเราถอยหลังแหละนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็คือคิดเล่นสนุกสนุกก็ยังดีดีก็อยู่เฉยๆนะ
โอ้นี่เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจจริงๆครับและคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อคนในอุตสาหกรรมออกแบบมากเลยทีเดียวครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณหม่อมหลวงภาวินีสันติศิริมากครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้เราได้ฟังเรื่องราวที่เข้าใจและเข้าถึงประโยชน์ของการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยงานออกแบบมากขึ้นจริงๆครับโดยเฉพาะเรื่องของงานออกแบบที่มาเชื่อมโยงกับชุมชนสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นทั่วประเทศไทยอยากให้นักออกแบบรุ่นใหม่มีแนวคิดแบบนี้กันเยอะๆครับ และเวลาของ EP นี้ได้หมดลงแล้วครับพบกับประเด็นใหม่ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของงานออกแบบนวัตกรรมและธุรกิจใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ